สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดู หกล้อครับกำลังถมที่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะออกไปบ่อดินกับ คันเขียวครับ นะครับอยู่กับเจ้าแคทครับ C100 C10 C1 C110 กับเสี่ยตี๋อ้วนครับ เบิดเพียงล่ะน่าจะได้ไร ครับอยู่กับหมอลำซิ่งครับ เปิดแต่หมอลำ เต็มแล้วครับ อยู่กับเสี่ยป๊อปอายครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่งไปเที่ยวคาราโอเกะมา มาดูนะพี่น้องว่าจะรวดเร็ว จวดจ้านไหม คุณไปทางไหนนี่ โอ้ ดูผิดที่อีกแล้ว นี่ครับ เสี่ยตี๋อ้วนครับ ขับเองเลยครับ มีแอร์นี่ เดินท่อกรองอากาศใหม่ครับ เป็นท่อเลสครับ โอ้ โหลดครับ โหลด โอ้ แคทตัวนี้เป็นรุ่นไหนครับพี่น้อง ถ้ารู้ก็คอมเมนต์หน่อยเด้อ ก็ผมเกิดไม่ทันแน่นอนครับ รุ่นนี้ครับ แต่ว่าเขียนไว้นี่ C110 ครับ น่าจะเป็นรุ่น100หรือเปล่า เมื่อกี้สีฟันครับ ใบแท็กนี่เหมือน ใบแท็กของแท็กเตอร์เลยครับ กับ ลอกดินครับ ลอกหน้าดินไปขายเนาะพี่น้อง ไปถมที่ครับ boom arm ครับ ดูเดี๋ยวดูสภาพ boom arm ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ ยังไม่มีรอยดามครับ แต่ว่าข้างล่างน่าจะดามจากโรงงานหรือเปล่า น่าจะเป็น สวดทรงแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ตักมาละ100เที่ยวเหมือนกันนะพี่น้อง ดูปลายท่อครับ ตัวนี้ว่าจะไปถามซื้อต่อครับโอ้ดันเอามาใส่แมคโครเสียของโม้เสียตี ว่าจะเอามาใส่หกล้อเนี่ย ช่วงนี้ลมครับ 3-4 วันลมแรงมากเลยครับ ดูท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกนะพี่น้องแล้วก็ลมแรงด้วยครับ ดูดินโอ้ อันนี้บนท่อเรียบร้อยนะนี่ พี่น้อง อันนี้รถเสี่ยตี๋ครับนี่แหละ ที่มีหกล้อที่มีแมคโครได้ก็หกล้อคันนี้ครับ ตัวนี้ฟูโซ่ครับ แคนเตอร์แต่ว่าเป็นเครื่องคอมมันเร็วนะ เครื่อง4สูบครับ150แรงม้าครับ เราก็มาดูการทำงานของ เจ้าแคทน้อยต่อครับ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยพี่น้อง ดินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เหมือนจะเป็นดินแบบไหนนี่ดินเหนียวๆครับพี่น้อง ไม่ใช่ดินทรายนะ ถ้าดินทรายนี่โอ้สวยเลยครับ ถ้าดินสวยๆนี่ พอเอาไปขายปุ๊บนี่ วันหนึ่งนี่งานออกเยอะครับถ้าดินสวยนะพี่น้อง ถ้าดินเป็นก้อนเหนียวๆนี่ ให้ฟรีก็ไม่เอาครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาไม่ชอบครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไหนครับพี่น้องเป็นรุ่นไหนเนาะ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยเด้อ ถ้าเปรียบเทียบไอ้พวกโคมาสูนี่น่าจะเป็นรุ่น2นะพี่น้องเย้งเหลี่ยมๆแบบนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นละครับ รุ่นแรกๆนะพี่น้อง รุ่นแรกๆครับ ลมแรงครับลมแรง ครับมีลูกน้อง3ตัวครับ โอ้มาถึงก็ทักทายเลยครับ เสี่ยเอ็มครับ ตัวนี้เป็นงานของเสี่ยเอ็มครับแต่ว่า ให้เสี่ยตี๋มาทำงานให้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงานเที่ยวหรือเปล่าครับน่าจะเป็นงานเที่ยวเนาะใส่งานเที่ยวครับ ก็ปีนี้งานไม่รู้ว่าจะ มีมากหรือมีน้อยครับ แต่ว่าก็เริ่มเปิดฤดูกาลแล้วครับ รถก็เริ่มจะทำงานแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้เสี่ยตี๋ออกรถกระบะใหม่ครับโอ้รีโวครับพี่น้อง ครับฝีมือมากเลยครับ โอ้เครื่องไม่ธรรมดานะพี่น้องเครื่อง6สูบครับ น่าจะเป็นเครื่อง พวก168หรือเปล่าน้องพี่น้อง พวก EH หรือเปล่า หรือ EP นี่แหละมั้งพี่น้องเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูรหัสครับ เพราะว่าดูเครื่องแล้วเป็นเครื่องฮีโน่แน่นอนนะครับ เครื่อง6สูบครับ วันนี้วิ่งกัน4คันครับพี่น้อง ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเด้อ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ก็ ถ้าครบ 5,000 sub ผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆน้องๆรับชมครับ มีโปรเจกต์ให้ดูครับเดี๋ยวจะเสริมหล่อเจ้า6ล้ออยู่บ้านครับเดี๋ยวพี่ๆน้องๆเตรียม รอชมเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ดูปลายท่อครับโหดมากเลยครับพี่น้อง เสียงกระหึ่มมากเลยครับ ดูโอ้ โหลดครับโหลด นี่โหลดครับ งานนี้จะเสร็จทันวันที่5ไหมเนาะจะได้ไปไหมเนาะทีมงานนี้ โอ้ลืมเอาซองมาให้เสี่ยตี๋ครับ ซองงานบุญเนาะ ก็ฝากไปด้วยครับวันที่5 ธันวาเด้อพี่น้อง เจอกันที่อำเภอป่าติ้วครับ มีติ้งสายบุญครับ ใครที่ว่างก็มา ช่วยกันเด้อพี่น้องร่วมกันทำบุญครับ เต็มแล้วพี่น้อง พี่ๆน้องๆจำได้หรือเปล่าครับคันนี้ผมเคยทำแต่ให้ครับมาติดแต่ด้วยเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วยเจ้าแคทครับ C110 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ